สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาตีเกล็ดกันนะคะ จากแพทเทิร์นที่เราสร้างไว้นะคะ ที่เรา ขีดเส้นนี้ไว้นะคะ ที่ห่างจากจุดกึ่งกลางมาทางนี้7เซนนะคะ เราจะตีเกล็ดนี้มาทางนี้5เซนนะคะ5เกล็ดเดี๋ยวนักเรียนทำตามดังนี้นะคะ ผ้าที่เรา กิ้งไว้2ชิ้นหน้านะคะ จะมีลักษณะนี้นะคะ เกล็ดขวางที่มาทางนี้นักเรียนเห็นไหมคะ คือระดับปลายเกล็ดที่เราจะตีมาถึงตรงนี้นะคะ อาจจะเลยขึ้นไปได้ประมาณ1เซนครึ่งนะคะ จากนั้นเส้นที่เป็นเส้นตรงยาวๆทางนี้คือเส้นที่เราจะตีลงไปทางยาวอย่างนี้นะคะ โดยให้นักเรียนจับตรงนี้นะคะกับตรงนี้นะคะ ตรงปลายนะคะ ปลายกับหัวนี้นะคะ เข้าจักรนะคะนักเรียนดูที่จักรนะคะ ทำตามนักเรียนมือใหม่นะคะ จะตีไม่เป็นมือเก่าตีเป็นแล้วก็ดูไว้เผื่อ การทำงานเราต่างกันนะคะ ดูไว้ไม่เสียหายนะคะ ก็จะได้เพิ่มเติมความรู้ของตัวเองไปนะคะ เผื่อ เราเคยทำอย่างนี้ แต่ของอาจารย์ทำอย่างนี้ เราก็ดูเทคนิคของแต่ละท่านไปนะคะ นี่เราก็เย็บตรงนี้นะคะ จับให้ดีตามเส้นนะคะ แล้วนักเรียนก็เย็บเข้าไป ไอ้ร่องตรงนี้เนี่ยคือจุดที่เราจะวัดนะคะ ร่องที่ตรงเนี้ยริมของตีนผีด้านนี้ให้ชิด ริมผ้านะคะ ก็จะได้ตีนผี ครึ่งตีนผีนะคะนี่เห็นไหมคะ เราก็จับอย่างนี้ค่อยๆเดินไป ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวเบี้ยว เอาเดินตรงๆไปอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านใดเชี่ยวชาญก็ เหยียบจักรไปแรงๆเลย แต่ถ้าเราอยากกลัวมันไม่ตรง จับประคองผ้าอย่างนี้ จับบนจับล่าง ประคองอย่างนี้นะคะ ถ้ามือใหม่ ทีนี้ครูไม่อยากให้มือบัง ครูก็จะจับอย่างนี้ให้ดูนะคะ จับเอามือด้านนี้จับนะคะ จับข้างบน อันนี้มือด้านนี้จับข้างล่างนะคะ จะได้มองเห็น แล้วนักเรียนก็อาจจะถนัดนะคะ ตามที่นักเรียนถนัด จับอย่างนี้นะคะ ดูเส้นให้ดี นี่เส้นเขาอยู่ตรงนี้ เส้นขวางอยู่ตรงนี้ พอมาถึงเส้นขวางนักเรียนให้เลยเส้นขึ้นมาประมาณ1เซนครึ่งนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะออกมาอย่างนี้ แล้วนักเรียนก็ตัดนะคะ เห็นไหมคะ พอตัดเสร็จเกล็ดที่2 เกล็ดที่2นักเรียนแบออกเห็นไหมคะเราก็จะได้เกล็ดแรกที่สวยงามออกมาเกล็ดที่2ให้ตีนผีฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ชิดเส้นด้ายฝั่งกับเส้นด้ายของผ้าที่เราเย็บไปแล้วนะคะแต่นักเรียนต้องมากะระยะตรงนี้ออกมาประมาณ1เซนหรือครึ่งนิ้วนะคะจัดด้านบนที่เราขีดเส้นไว้ให้เขาตรงๆกัน เพื่อที่เกล็ดเราจะไม่เบี้ยวนะคะนักเรียนก็ลองวัดดูถ้ามันยังห่างอยู่นักเรียนก็ขยับผ้าเข้าไป นะคะคือต้องการให้ริมนี้ชิดเส้นด้ายนะคะ นี่เห็นไหมคะอย่างนี้ชิดแล้วแล้วนักเรียนก็จับให้ดีนะให้มันชิดตลอดเส้นทางเลยนะ นี่นักเรียนก็จับนี้เดินไปนะคะให้ไอ้ร่องตรงนี้ไอ้ริมร่องตรงนี้ชิดผ้านะคะ เราก็จะได้เกล็ดที่เท่าๆกันนะคะค่อยๆเดินไป ถ้านักเรียน ใช้ตีนผีวัดมันจะเท่ากันนะคะแล้วจับผ้าด้านบนให้สูงกว่าด้านล่างนะคะมันจะได้ไม่เบี้ยวนะคะดึงขึ้นไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ นี่อย่างนี้นะคะจับด้านนี้ให้ดู นี่อย่างนี้นะคะนักเรียนก็ดูด้านที่นักเรียนถนัดแต่ว่า จับให้เขาล่องนี้ให้เขาเท่ากันโดยตลอดเส้นทางนะตีนผีนี้ชิดเส้นด้ายนะ ทางนี้ก็ให้ชิดขอบนี้นะคะนี่คือการตีเกล็ดครึ่งตีนผีนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเกล็ดฝอยนะคะถ้าเกิดนักเรียนไปเจอในหนังสือแฟชั่นหรือตำราใดๆที่เขาบอกว่าตีเกล็ดฝอยก็คือสิ่งที่ครูกำลังทำให้ดูนี่นะคะ โดยเราตีแค่ครึ่งตีนผีนะคะ นี่ทำอย่างนี้นะคะลูบลูบลูบเอานิ้วเราลูบลูบจับอย่างนี้ให้ริมนี้ชิดเส้นด้ายริมนี้ชิดร่องชิดริมผ้า ไอ้ตีนผีด้านที่เป็นร่องนี้นะคะ นี่นักเรียนก็เดินไปอย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเห็นไหมคะ ลูบลูบลูบแล้วก็กดไว้นะคะตรวจดูว่ามันเท่ากันไหมพอมันเท่ากันก็เดินจับไปนะคะ นี่เพื่อความแม่นยำนะนักเรียนต้องทำอย่างนี้นะ ถ้ายิ่งผ้านิ่มๆเละๆนะนักเรียนก็ต้องยิ่งระวังยิ่งทำค่อยๆทำอย่างใจเย็นๆค่อยๆนะคะงานนี้มันเป็นงาน สำหรับคนที่ใจเย็นๆนะคะใจร้อนทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องฝึกตัวเองนะคะ เราจะได้รับประโยชน์หลายอย่างจากการ เย็บเสื้อผ้านะคะ1ใจเย็น2มีสมาธินะคะ นี่พอได้อย่างนี้เห็นไหมคะเกตที่2แล้วนะคะผลัก รีดด้านในนะคะผลักตีนผีให้เขามาอยู่ฝั่งเดียวกัน หรือไม่นักเรียนก็จับไว้อย่างนี้นะคะจับไว้อย่างนี้นะคะแล้วค่อยๆรีดไป นะคะค่อยๆรีดไปทีละเกต นะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ครูก็ใช้วิธีนี้เอา นะคะรีดอย่างนี้นะคะรีดไปเรื่อยๆให้เขา เท่ากันมันจะได้เป็นการเช็คไปทุกเกตถ้านักเรียนเย็บเสร็จทีเดียว เยอะๆพอมาดูแล้วอ้าวมันเบี้ยวนักเรียนต้องรื้อทุกเกตเลยนะคะตั้งลำใหม่นะคะเพราะฉะนั้นทำไปรีดไปดีที่สุดนะคะ สมมุตินักเรียนรีดได้อย่างนี้แล้ว พอโอเคแล้วนี่ขาไม้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วจากนั้นนักเรียนก็พับมาอย่างนี้นะคะ พับมาอย่างนี้อีกเกตหนึ่งเกตต่อไปนะคะ เราต้องย้ายมาด้านบนเพราะว่าเราจะเล็งริมผ้าด้านนี้นะคะเราก็เอาตรงที่มีเส้นด้ายให้ชิดริมตีนผีด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเตารีดมันร้อนเอาลงไปก่อน เสร็จแล้ว เวลาใช้เตารีดเสียบปลั๊กเปิดไฟ พอเปิดไฟเสร็จมันร้อนแล้วถอดปลั๊กออกแล้วเราก็เอาย้ายมารีดพอรีดเสร็จก็ตั้งไว้พอจะรีดอีกเราก็ค่อยไปเสียบปลั๊กนะคะ มันจะได้ทน ถ้าเราเสียบแช่ไว้ตลอด เตามันเป็น ตัวเล็กคุณภาพมันก็ต้องเล็กตามเดี๋ยวมันจะไม่ทนนะคะเราก็ต้องถนอมเขาด้วยนี่พับมาอย่างนี้นะคะแล้วก็รูดรูดเอานิ้วรูดเพื่อให้เขาตรงเอานิ้วอันนี้ดันดันดันเกตนี้นะคะ เราก็จะได้เช็คด้วยว่าตรงไหมนะคะจากนั้นนักเรียนย้ำนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเดินมานะคะให้ครบ5เกตนะคะ เราก็เดินมาทีละเกตนะคะลูกถ้าผ้าแข็งๆอย่างนี้ ตีง่ายนะคะพวกเกตโซลอนตีง่ายถ้าเป็นผ้าชีฟองก็ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะคะอย่าให้บิดนะคะ ถ้ามันไม่บิดมันจะสวยนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่วิธีตีเกล็ดนะคะนี่ครูสอนให้นี่ บางคนไม่รู้ก็จะได้รู้บางคน เรียนใหม่ๆไม่รู้เขาทำยังไงก็ ทำแบบไม่รู้เรื่องเวลาออกมามันก็บิดมั่งไม่เท่ากันมั่งทุกอย่างมันมีเทคนิคเฉพาะตัวนะคะถ้านักเรียนติดตามครูนักเรียนจะได้ เทคนิคได้ไอเดียออกมาใหม่ๆเสมอนะคะ ครูก็ไม่ได้ เก็บความรู้ไว้ให้ใครเพราะว่าลูกหลานเขาก็ไปทำอย่างอื่นหมดครูก็อยากให้ความรู้เป็นวิทยาทานแก่ผู้คนนะคะท่านใดสนใจเข้ามาดูได้เลยนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมตีออกมาอย่างนี้ทีนี้อันต่อไปอันที่4นักเรียนก็พับขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะพับขึ้นมาประมาณ1เซนนะคะแล้วเอาวางลงไปที่ จัดผ้าให้ด้านบนนี่นะคะอันนี้คือด้านบนด้านล่างก็ ให้เขาวางอยู่อย่างนั้นด้านบนดึงขึ้นไปนะคะเพื่อไม่ให้เบี้ยวนะคะดึงด้านบนขึ้นไปเลยให้สูงกว่าด้านล่างประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วนักเรียนก็วางตีนผีลงไปอย่างนี้นะคะเทคนิคบอกไปแล้วนะเทคนิคนะคะ นี่เราก็ดันปกไอ้ดันอันนี้ขึ้นไป1ครึ่งเซน นะคะให้สูงกว่าข้างล่างครึ่งเซนเวลาเราเดินมันจะพอดีของมันเองโดยอัตโนมัติ นะคะเพราะว่าระบบการเคลื่อนไหวของจักรบางครั้งถ้าเราวางเท่ากันผ้ามันเลื่อนมันก็มีอาการบิดเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเขาด้วยนะคะนี่ นะคะ นี่วางอย่างนี้ลูบแล้วก็วางนะคะ คลิปวิดีโอของครูส่วนมากจะทำตอนเช้า เช้ามืดนะคะบางครั้งครูก็อาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนชุดยังใส่ชุดนอนอยู่ก็ต้องขออภัยนะคะนี่มาอย่างนี้นะคะเพราะว่ากลางวันครูก็ต้องไปทำอย่างอื่นก็จะไม่ค่อยว่างก็อย่า ใช้เวลาอันน้อยนิดทำให้ดูนะคะนี่เห็นไหมคะนี่พอวางมาอย่างนี้ลูบก่อนนะคะจัดข้างล่างดึงข้างล่างนะคะ ข้างบนดึงไปทางโน้นข้างล่างดึงลงมาเอาแผ่นล่างนี่คือแผ่นล่างดึงมาหาตัวประมาณครึ่งเซนนะคะหรือดึงให้เข้าเสมอกันเข้าไว้นะคะแล้วนักเรียนก็จะหมดปัญหาเรื่องเกล็ดมันเบี้ยวมันบิดนะคะนี่ทำตามเลยรับรอง 1,000,000%ไม่เบี้ยวไม่บิด ถ้าไม่ทำตามก็ช่วยไม่ได้นะคะถ้าทำตามก็เกิดผลนะคะ นี่ก็ได้4เกล็ดแล้วนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่4เกล็ดเท่ากันเดะเลยให้นักเรียนตรวจสอบเห็นไหมคะ คราวนี้เกล็ดต่อไปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเสร็จเกล็ดนี้แล้วก็จะพาไปวางผ้านะคะเดี๋ยวครูตีอีกข้างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพาวางผ้าว่าหลังจากที่เราตีเกล็ดแล้วเราจะวางผ้าอย่างไรนะคะ นี่นักเรียนก็เกล็ดแรกนะเอาตรงเส้นให้ตรงกันเส้นที่เราขีดขวางจับให้เขาตรงกันเอานิ้วกดไว้แล้วผ้าด้านบนดึงขึ้นไปให้มันสูงกว่าด้านล่างสักครึ่งเซนนะคะ นี่นะคะจากนั้นนักเรียนก็เดินจักรเลยได้หลุด นะคะครูสอนคลิปของครูส่วนมากจะไปตามธรรมชาติเราไม่ได้เสแสร้งเราไม่ได้แกล้งทำแล้วเราไม่ได้จัดฉากนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนดู ครูทำนี้ของจริงทุกเรื่องนะคะ ครูก็ทำแบบบ้านๆนะคะ นักเรียนก็ทำตามนะคะนี่พอเสร็จแล้วนักเรียนเอาเข้าจักรไปเลยย้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จับอย่างนี้ให้เขาเรียบๆนะคะจับให้เรียบๆแล้วก็กดไว้แล้วก็เดินนะคะ นี่กดไว้แล้วก็เดิน นี่ หนังสือของครูก็มีไว้จำหน่ายเป็นบทเรียนที่เพจนะคะสนใจก็ทักเข้าไปหรือทักที่ YouTube ได้เลยนะคะที่ข้อความเดี๋ยวครูก็จะส่งไปให้ เก็บปลายทางได้นะคะนี่ระวังอย่างนี้นะคะแล้วก็ลูบไปพอใกล้ๆจะถึงข้างล่างนักเรียนดึงข้างล่างหน่อยให้เขาเสมอกันเข้าไว้นะคะแล้วเขาก็จะ ตึงพอดีแล้วเวลานั่นเกล็ดก็จะตรงไม่เบี้ยวนะคะให้นักเรียนทำตามนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่หนังสือครูก็เตรียมไว้เพื่อเป็นข้อมูลเวลานักเรียนไม่ว่างดูวิดีโอนักเรียนก็ดูจากหนังสือได้นะคะก็เป็นการสนับสนุนครูในการซื้ออุปกรณ์มาสอนนักเรียนนะคะอย่างเช่นพวกผ้าพวกอุปกรณ์ต่างๆในการตัดเย็บกระดงกระดาษ นะคะหาแฟชั่นตามอินเทอร์เน็ตต่างๆมา วิเคราะห์แล้วก็มาสอนนักเรียนนะคะถ้านักเรียนอยากจะสนับสนุนการสอนของครูก็สามารถสั่งซื้อหนังสือและอุปกรณ์ได้นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะนี่นับ <coughs> 1 2 3 4 5 ครบพอดีแล้วอย่าลืม พอรีดเสร็จ วางงี้นะคะ ลูบให้เขาไปทางเดียวกัน แล้วก็รีดบนจักรก่อน พอเรารีดแล้ว เรารู้ว่าตรงไหนตรงไม่ตรงไม่มีการแก้ไขแล้วเราก็ค่อยไปรีดเตาใหญ่นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ พบกันคลิปหน้าตอนวางผ้าตัดนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ